งานมหกรรมยานยนต์ Motor Expo 2020 ครั้งที่ 37 ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม ค่ายรถต่างๆขนโมเดลใหม่หลายรุ่นมาโชว์ในงานนะครับ และเป็นไฮไลท์สำคัญทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ วันนี้เรามาดูข้อมูลตัวเลขยอดจอง อัปเดตวันที่ 1-4 ธันวาคม มาเริ่มจากยอดจองรถยนต์ ผ่านไปแล้ว 4 วันมียอดจองทั้งสิ้น 4,195 คัน อันดับ 1 ได้แก่ Toyota 800 คัน อันดับ 2 Honda 548 คัน อันดับ 3 Mazda 522 คัน อันดับ 4 Isuzu 405 คัน อันดับ 5 MG 278 คัน อันดับ 6 Nissan 246 คัน อันดับ 7 Kia 222 คัน อันดับ 8 Mercedes-Benz 210 คัน อันดับ 9 Suzuki 193 คัน และอันดับ 10 Mitsubishi 170 คัน ทางด้านยอดจองรถจักรยานยนต์ 4 วันแรกมียอดจองทั้งสิ้น 864 คัน ยอดจองอันดับ 1 ได้แก่ Honda 263 คัน อันดับ 2 Yamaha 142 คัน อันดับ 3 GPX 90 คัน อันดับ 4 Vespa 77 คัน อันดับ 5 Kawasaki 64 คัน อันดับ 6 BMW 49 คัน อันดับ 7 Triumph และ Royal Enfield 38 คัน อันดับ 8 Harley Davidson 37 คัน อันดับ 9 Suzuki 27 คัน และอันดับ 10 KTM 14 คันครับ